สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึง พระนาคปกใบมะขามรุ่นแรก ของหลวงพ่อพานสุกโม วัดโป่งกะสัง อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างฉลองอายุครบเจ็ดรอบนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวนการจัดสร้าง เนื้อทองคำนะครับ สร้างทั้งหมด เจ็ดสิบ องค์นะครับ ส่วนเนื้อเงินสร้างทั้งหมด เก้าสิบห้า องค์ เนื้อนวะสร้าง แปดสิบสาม องค์ เนื้อทองแดงหลังเรียบสร้าง สามร้อยห้า องค์ เนื้อทองแดงธรรมดานะครับ สร้าง เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปด องค์ เนื้อตะกั่วพิเศษ ตะกรุดเก่านะครับ สร้าง ยี่สิบหก องค์ เนื้อตะกั่วไม่ตัดขอบแบบกลมนะครับ สิบสอง องค์ รวมทั้งหมดนะครับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ต่อมานะครับ เรามาดูรูปภาพ ของพระแต่ละเนื้อนะครับ ว่ามีการตอกโค้ดแบบไหนบ้างนะครับ อันดับแรกครับ เรามาดูที่เนื้อทองคำก่อนนะครับ เนื้อทองคำสร้างทั้งหมด เจ็ดสิบ องค์นะครับ การตอกโค้ดนะครับ จะตอกโค้ดเป็นยันพุทธ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางด้านล่างขององค์พระนะครับ ดังรูปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ สร้างจำนวนทั้งหมด เก้าสิบห้า องค์นะครับ การตอกโค้ดนะครับ เป็นโค้ด ยันพุทธนะครับ ด้านหลังทางขวานะครับ ขององค์พระดังรูปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเนื้อทองแดงหลังเรียบ สร้างจำนวน สามร้อยห้า องค์นะครับ ตอกโค้ดยันพุทธเหมือนกันนะครับ ทางด้านหน้าตรงกลางด้านล่างนะครับ ขององค์พระ ต่อมานะครับ เป็นเนื้อทองแดงจัดสร้าง เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปด องค์นะครับ ตอกโค้ดยันอุ ด้านหน้าข้างซ้ายขององค์พระครับ จะเห็นได้ดังรูปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเนื้อตะกั่วพิเศษ หรือ เนื้อตะกรุดเก่านะครับ สร้างจำนวน ยี่สิบหก องค์นะครับ ตอกโค้ดยันพุทธเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าตรงกลางด้านล่างขององค์พระเช่นกันครับผม ต่อมาเป็นเนื้อนวะนะครับ สร้าง แปดสิบสาม องค์ ตอกโค้ดยันพุทธ ด้านหลังซ้ายนะครับขององค์พระดังรูปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเนื้อตะกั่วไม่ตัดขอบแบบกลมนะครับ จัดสร้างทั้งหมด สิบสอง องค์นะครับ ตอกโค้ดยันพุทธ ด้านหน้าใต้องค์พระนะครับ ดังภาพนะครับ ต่อมานะครับ มาดูเหรียญแท้กับเหรียญเก๊นะครับ ว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเรามองด้วยสายตานะครับ ให้ดูขอบตัดด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่าการตัดขอบนะครับ จะมีเส้นโค้งเว้านะครับ ตามองค์พระนะครับ ดังเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนเหรียญเก๊นะครับ จะไม่มีขอบตัดที่ลักษณะโค้งเว้านะครับ เป็นลักษณะทรงมนไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ตัวหนังสือจะไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่มีเส้นสายฝนทางด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือนะครับห่อหีบ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ จะขาดหายไป ต่อไปมาดูเหรียญเก๊นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังจะมีลักษณะดังรูปนะครับ ถ้าเราจับเหรียญอยู่บ่อยๆนะครับเราจะสังเกตได้ชัดเจนแล้วก็ จะดูออกนะครับว่าเหรียญเก๊แท้นะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ